สวัสดีครับน้ากล้วยเชิญยิ้มครับ วันนี้มายืนอยู่ที่บางปะอินนะครับ แล้วก็มาพูดถึงรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางช่อง 5 ซึ่งย้ายเวลามานะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณถนอมกับผมเนี่ยรู้จักกันมานานพอสมควรแล้วก็ได้ทราบนิสัยใจคอกันดีว่าท่านทำเพื่อสังคมจริงๆนะครับแม่น้ำว่ากว้างแค่ไหนนะครับน้ำใจคุณถนอมก็กว้างกว่านะครับใครมีปัญหาเดือดร้อนอะไรเกี่ยวกับ ระบบงานราชการหรือว่าถูกกลั่นแกล้งรังแก อะไรต่างๆเนี่ยคุณถนอมสามารถช่วยท่านได้นะครับก็ ไปติดตามชมรายการของคุณถนอมครับฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางช่อง 5 หลายๆวันด้วยกันนะครับ ท่านจะได้ มีเพื่อนคู่คิดมีมิตรคู่บ้านคอยช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสังคมไทยไทยแท้ที่คอยดูแลเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับ ฟังชัดๆถนอมจัดให้ช่อง 5 แล้วคุณจะมีเพื่อนที่ปรึกษาครับ